สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับน้ำเพชรนะคะ วันนี้เราจะพามาดูไลฟ์สดกันเกี่ยวกับรถคีบอเนกประสงค์นะคะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะสำหรับพี่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะน้ำเพชรนะคะ จากบริษัท Thaiagency เอนจิเนียริ่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูการไลฟ์สดเกี่ยวกับรถคีบอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับฝ่ายขายนะคะ ที่เกี่ยวกับรถคีบนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่สากลแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องน้ำเพชรนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมสากลดีเสมอนะครับ เป็นหัวหน้าทีมขาย รถคีบ แม็กนะครับ ทั้งรถคีบอ้อยแล้วก็คีบไม้นะครับ แล้วก็ในส่วนของรถ ตัดอ้อยแม็กด้วยนะครับ วันนี้นะครับเป็นโอกาสดีนะครับ ผมก็จะพามาชมตัว รถคีบอเนกประสงค์นะครับ เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของ เครื่องจักรตระกูลแม็กนะครับ ที่เราภูมิใจเสนอนะครับ เป็นรุ่นที่เราออกแบบมานะครับ เพื่อให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อย แล้วก็เกษตรกรหรือ ผู้ใช้งานนะครับ กลุ่มอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นงานคีบขยะหรือคีบ ก้อนใบอ้อยนะครับ ซึ่งจะโชว์อยู่ด้านหลังผมนะครับ คันสีส้มนะครับ เป็น Max Special นะครับ เป็นรุ่นที่เราออกแบบให้หนึ่งในเรื่องของการลดต้นทุน ของตัวราคารถด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชมใกล้ๆกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องจักรในตระกูล Max นะครับ ถ้าตามโลโก้ก็คือ MAXCANEHARVESTER จริงๆมันคือรถคีบอ้อยดีๆนี่เองนะครับ แต่เราออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้อเนกประสงค์นะครับ ชุดปากจะเป็นปากคีบอ้อยนะครับนำไปคีบก้อนใบอ้อย นะครับนำไปคีบเศษวัสดุต่างๆในโรงงานของท่านนะครับ ก็คืออาจจะไปคีบ ก้อนรีไซเคิลที่เป็นก้อนถุงพลาสติกนะครับ ก้อนกระดาษนะครับ แล้วก็เอาไปคีบก้อนใบอ้อยที่อยู่ในป่าอ้อยนะครับ ที่เราอัดเป็นก้อนออกมา แล้วก็คีบขึ้นรถบรรทุกนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษยังไงนะครับ ปกติแล้วเครื่องจักรตระกูลแม็กเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับ หรืออุปกรณ์ไฮดรอลิกนะครับ ตัวเครื่องยนต์โดยปกติรุ่น standard ของเราก็คือใช้เป็นเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ จะมีทั้ง เครื่องยนต์ที่เป็นแบรนด์ดอยจากเยอรมนี แล้วก็แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ฮัท จากเยอรมนีเช่นเดียวกันนะครับ แต่ตัวรถคีบ multi-purpose หรือรถคีบอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ คันสีส้มนะครับหนึ่งนะครับ เราลด ในเรื่องของราคาลงให้มัน safe นะครับ สามารถเกษตรกรหรือผู้ใช้งานสามารถที่จะจับต้องได้ในราคาที่ ไม่เกินล้านนะครับ ตัวนี้นะครับมีความพิเศษยังไง ราคาที่ไม่เกินล้านนะครับ เราติดตั้งแอร์เข้าไปด้วย นะครับหนึ่งคือเราติดตั้งแอร์เข้าไปด้วย สองนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้หม้อน้ำนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ไม่ได้ใช้ ระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ ความพิเศษมันก็คือ เราสามารถซ่อมแซมง่ายนะครับร้านอะไรทั่วไปร้านในพื้นที่นะครับร้านซ่อมเครื่องยนต์ในพื้นที่นะครับสามารถที่จะ ถอดออกมาเช็คมาซ่อมนะครับได้ง่าย นะครับ เป็นรุ่นที่เป็นหม้อน้ำนะครับ ขนาดของเครื่องหรือแรงม้าของเครื่องนะครับก็อยู่ที่ห้าสิบเอ็ดแรงม้าซึ่งสามารถที่จะขับ ชุดต้นกำลังขับเครื่องยนต์ สามารถขับปั๊มนะครับปั๊มไปขับมอเตอร์ให้ ล้อหมุนนะครับได้ไม่แพ้กับเครื่องยนต์ดอยแล้วก็เครื่องยนต์ฮัทที่มาจากเยอรมนีนะครับความแตกต่างตัวนี้นะครับแตกต่างเพียงแค่เครื่องยนต์นะครับส่วนระบบไฮดรอลิกนะครับ ระบบไฮดรอลิกชุดปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ชุด control นะครับชุด control Hydraulic นะครับแล้วก็ชุดเกียร์ ที่เป็นเกียร์นะครับขับล้อนะครับ เราใช้แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ชั้นนำของโลกเช่นเดียวกันนะครับ แตกต่างกันเพียงแค่เครื่องยนต์นะครับ แต่ความได้เปรียบของตัว multi-purpose รุ่นที่เราออกแบบมาตรงนี้นะครับคือ ได้ แอร์ เพิ่มเข้าไป นะครับแต่เราขายเพียงราคาไม่ถึงหนึ่งล้านบาทนะครับในฟังก์ชันโครงสร้างของตัวรถนะครับการคีบการ control การขับเคลื่อนล้อนะครับหรือการหมุนของตัวรถไม่แตกต่างจากรุ่น standard ของ Mack รุ่นอื่นๆเลยแล้วสีนะครับเราจะทำออกมาเป็นสีส้มซึ่งจะเป็นสีที่แตกต่างจาก Mack Standard ออกมาด้วยเช่นเดียวกัน นะครับแต่พี่ๆนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องห่วงนะครับรถที่ใช้ชื่อ Mack ออกไปเนี่ยทุกอย่างเราคัดสรรและก็เลือกสิ่งที่ดีๆ นะครับไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยทำไม low low cost low ราคาลงมา เราจะได้ของดีไหมนะครับให้พี่น้องมั่นใจได้นะครับว่าอุปกรณ์ที่เราลงนะครับ ไม่ได้แตกต่างจากที่เป็น Mack Standard Mack Locker หรือ Mack Crane Loader เลยนะครับหัวใจหลักๆในเรื่องของ Hydraulic นะครับเป็นแบรนด์ชั้นนำของโลกเช่นเดียวกัน นะครับ ความสูงในการคีบนะครับฟังก์ชันในการคีบตัวปากคีบตัวเหล็กโครงสร้างเหล็ก เหมือนกัน นะครับ ก็มั่นใจได้นะครับไม่ใช่ว่าเราเราลดราคานะครับ เราจะไปลด cost ในตัวที่เป็นงานเหล็กงานโครงสร้างนะครับตัวนี้หมดความกังวลได้นะครับเราใช้โครงสร้างเดียวกัน นะครับ เข้าไปดูในตัวห้องเก๋งนะครับ ห้องเก๋งตัวนี้นะครับ เป็นห้องเก๋งที่ออกแบบเพื่อติดตั้ง Air Conditioner นะครับ Air Control นะครับชุดแผงหน้าปัดนะครับจะมีวัดรอบนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีวัดรอบ มีวัดชั่วโมงการทำงานนะครับวัดอุณหภูมิของเครื่องยนต์นะครับฟังก์ชันเดียวกันกับรถคีบ standard ของ Mack เลย นะครับนี่ก็คือความได้เปรียบเพียงแค่ ราคาแต่ต้องเรื่องโครงสร้างหรืออุปกรณ์ไม่หนีกันนะครับไม่แตกต่างกัน นะครับ ระบบ ทำความเย็นนะครับห้องเก๋งบุด้วยผ้าพิเศษนะครับเพื่อให้ ป้องกันความร้อนจากภายนอกเข้ามาในห้องเก๋งนะครับแล้วก็จะทำให้คนขับสะดวกสบายขึ้นนะครับ การกินน้ำมันหรืออัตราการคีบ ของโหลดน้ำหนักต่อชั่วโมงนะครับไม่หนีกันนะครับก็ถ้าคนเก่งๆหน่อยนะครับก็สามารถคีบหรือย้ายวัสดุหรือคีบอ้อยหรือคีบก้อนใบอ้อยได้ชั่วโมงหนึ่งไม่ต่ำกว่าสี่สิบตันนะครับแต่ถ้าคนเก่งๆเก่งแบบชนิดคล่องนะครับก็สามารถคีบได้ถึง ห้าสิบถึงหกสิบ ตันต่อชั่วโมงนะครับในการเคลื่อนย้ายวัสดุนะครับในการคีบวัสดุการออกแบบรถของ Mack ทั้งหมดนะครับเราจะดีไซน์หรือออกแบบตัวโครงสร้างของตัวรถนะครับ ให้เป็นเฟรมให้เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิก นะครับ จะมีคำถามจาก ลูกค้าหรือท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับถามมาว่า เอ๊ะทำไม Mack ไม่มีชุดระบายความร้อนน้ำมันไฮดรอลิกหรือเขาเรียกว่า oil cooler นะครับ ของเราดีไซน์และออกแบบถังนะครับหรือโครงสร้างของตัวรถเนี่ยให้เป็นตัวระบายความร้อนนะครับน้ำมันที่อยู่ในโครงนะครับจะกระจายไปทั่วโครงสร้างของตัวรถแล้วก็จะถ่ายเทความร้อนออกไปสู่ภายนอกโดยที่เราไม่ต้องติด oil cooler นะครับโดยที่เราไม่ต้อง ใช้ oil cooler มาลด ความร้อนของน้ำมันไฮดรอลิกนะครับจึงทำให้รถคีบ Mack ในตระกูล Mack ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Multi-Purpose หรือตัวคีบไม้หรือคีบอ้อยเองเนี่ยสามารถที่จะขับต่อเนื่องได้นาน สี่ ถึงแปด ชั่วโมงได้โดยที่คนขับไม่ต้องพักความแตกต่างอีกตัวหนึ่งที่ที่จะ บอกนะครับก็คือตัวยางนะครับตัวยางรถเนี่ย เราจะเป็นรุ่นที่ ไซส์ของมันก็จะแตกต่างจากรุ่น standard ของ Mack Mack Logger หรือ Mack Crane Loader ที่ใช้เครื่องยนต์ Deutz หรือ Hutt นะครับ ตัวนี้ดียังไงหนึ่งตัวนี้เราออกแบบที่เป็น ดอกยางที่มีความลึก แต่ตัวไซส์ของยางมันจะเล็กลงนะครับเวลาเปลี่ยนยางหรือ เปลี่ยน ยางเส้นใหม่นะครับต้นทุนในการที่จะเปลี่ยนยางก็จะลดลงไปด้วย นะครับแต่ว่าในมิติของการคีบหรือความสูงของตัวรถยังเท่าเดิม นะครับเราลดตัวชุดดุมล้อและฐานล้อให้ลงไป ต่ำลงไปอีกนะครับเพื่อให้ยกตัวรถขึ้นสูงเท่ากับรุ่นมาตรฐานนะครับเพราะว่ายางมันเล็กลงพี่ๆก็จะถามว่า แล้วความสูงการคีบล่ะเตี้ยลงไหมนะครับก็คือสบายใจได้นะมิติความสูงของการคีบยังเท่าเดิมนะครับเพราะว่าเราลดจุดจุดยึดของตัวชุดฐานล้อลงไป อัตราการกินน้ำมันนะครับก็ไม่แตกต่างจากรุ่น standard หรือรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์จากเยอรมนีนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ลิตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนตัวที่เป็น
อืม
Mack Standard ที่ใช้เครื่องยนต์ Deutz หรือ Hutt ที่จากเยอรมนีก็อยู่ประมาณ สี่ ลิตรต่อชั่วโมงนะครับก็จริงๆแล้วก็จะ
อืม
save consumption หรือการกินน้ำมันจะไม่แตกต่างกันมากนะครับก็จะกินอาจจะกินมากกว่านิดหน่อยนะครับแต่เราได้ในเรื่องของราคาในการซื้อ
ค่ะ
นะครับแล้วเราได้แอร์ด้วยนะครับโดยปกตินะครับรุ่นรุ่นที่เป็นรุ่นที่ standard ใช้เครื่องยนต์ Deutz หรือ Hutt เนี่ย ราคาจะบวกเพิ่มขึ้นไปอีก หนึ่งแสน บาท นะครับโดยปกติรุ่นนี้นะครับรุ่นรุ่นที่เป็นคีบอ้อยนะครับโดยปกติรุ่น standard ของเราอยู่ที่ราคาล้านสองแสนห้าถ้าติดแอร์ก็จะเป็นล้านสามแสนห้านะครับแต่ตัวนี้ ทั้งติดแอร์ด้วยนะครับและเป็นฟังก์ชันการทำงานคล้ายๆกัน นะครับราคาไม่ถึงล้านนะครับตัวนี้เราขายที่ เก้าแสนเก้าหมื่น นะครับส่งถึงหน้างานนะครับ ส่งมอบถึงหน้างานแล้วก็สอนด้วยกระเทนการขับ การใช้งานอย่างถูกต้องนะครับพี่ๆอาจจะถามต่อมาว่าอะไรล่ะ อะไรของตัวนี้นะครับคุณลดราคาลงมาขนาดนี้ นะครับแล้วผมจะมั่นใจได้ไงว่า ผมใช้ไปแล้วผมจะมีอะไรนะครับ ห้าสิบสองปีนะครับที่บริษัท Thaiagency นะครับทำงานในวงการด้านไฮดรอลิกนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไฮดรอลิกมาห้าสิบสองปี ชิ้นส่วนที่เกี่ยวกับระบบไฮดรอลิกที่เป็นหัวใจของมันนะครับ Thaiagency นะครับเราเก็บสต็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเก็บสต็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรารู้ว่าจุดไหนด้อยจุดไหนไม่ดีจุดไหนเสียบ่อยจุดไหนพังบ่อยนะครับ ปั๊มตัวไหนมีปัญหานะครับเราจะ เก็บ spare ให้พร้อมที่จะ support ลูกค้าได้นะครับ นะครับนี่คือความดีของเครื่องจักรที่เป็นตระกูล Max มาพูดถึงตัวเครื่องยนต์นะครับที่มันแตกต่างจากเครื่องยนต์ที่เป็น รุ่นมาตรฐานของเรานะครับที่บอกว่าเป็นหม้อน้ำ อาจจะมีคำถามเพิ่มเติมมาทำไมคุณ ถูกกว่ารุ่นที่เป็นมาตรฐานตั้งเยอะนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่เราเป็น ซื้อมาจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรงนะครับ เป็นยี่ห้อไรดงนะครับ ต้นทุนของเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับไม่สูงมากนะครับ เราก็เลยทำให้เรา save ในเรื่องของต้นทุนในการผลิตลงมาเยอะนะครับ พี่ๆอาจจะถามว่ามันทนไหม มันดีไหมนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เรานำเข้ามาประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วแล้วเราก็มาทดสอบกับ เครื่องจักรของเรานะครับใช้ในการติดตั้งไปให้ลูกค้าทดสอบใช้มาร่วมสามปีแล้วนะครับมีการยืนระยะยาวๆของตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ผ่านจุดทดสอบใช้งานจริงมานะครับมาแล้วนะครับจึงมั่นใจว่าเราจึงกล้าที่จะจับลงใส่เครื่องจักร ตระกูลแม็กของเราไปนะครับนี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่อยากให้พี่ๆท่านผู้ชมนะครับ มั่นใจได้นะครับว่าเราไม่ได้จับมาใส่โดยไม่มีการทดสอบหรือวิจัยอะไรต่างๆนะครับเรามีการทดสอบนำไปให้ลูกค้าใช้มาแล้วนะครับผ่าน ผ่านระยะเวลาทดสอบมาพอสมควรแล้วนะครับจึงมั่นใจแล้วก็ นำมาลงในเครื่องจักรของเรา
แล้วตัวรถคันนี้มีประกันไหมคะพี่ศักดิ์
เครื่องจักรที่เป็นของ Max นะครับไม่ว่าจะเป็น รุ่นพิเศษที่ในในการ save เรื่องราคานะครับหรือรุ่น standard รุ่นมาตรฐานของเรานะครับ ทุกอย่างเรารับประกันหนึ่งปี
ค่ะ
นะครับหนึ่งปีเนี่ยยกเว้นนะครับยกเว้นยาง และอุปกรณ์ สึกหรอเช่นแล้วก็สิ้นเปลืองนะครับเช่นไส้กรองน้ำมันเครื่องไส้กรองน้ำมันไฮดรอลิก
ค่ะ
น้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันเครื่องลูกค้าต้องเปลี่ยนถ่ายเองแล้วก็กรองอากาศลูกค้าต้องมีการเป่าหรือเปลี่ยนเองนะครับส่วนโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นเหล็ก ไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือเครื่องยนต์หรือไฮดรอลิกทั้งหมดเรารับประกันหนึ่งปี
ค่ะ
นะครับ เรารับประกันหนึ่งปี
ค่ะแล้วในกรณีที่ลูกค้าถามว่ามีการผ่อนหรือว่าดาวน์ได้ไหมอะค่ะอันนี้จะตอบยังไงดีคะ
ผ่อนหรือดาวใช่ไหมครับจริงๆ
ใช่
เครื่องจักรตระกูลแม็กของเรา ปกติเราจะมีร่วมกับลิสซิ่งหลายๆสถาบันนะครับซึ่งขออนุญาตไม่ไม่เอ่ยชื่อนะครับโดยปกติแล้วก็จะมีการผ่อนผ่อนแล้วก็ชำระได้และสองก็คือลูกค้าเองนะครับก็จะหา
ค่ะ ได้
leasing มา leasing ที่เขาสนิทหรือไฟแนนซ์ที่เขาสนิทก็จะ หิ้วแขนกันมานะครับ
อืมค่ะ
ก็มีหลายๆเจ้าที่ซื้อผ่าน leasing ที่เขาสนิทเขาผ่อนรถบรรทุกอยู่เขาผ่อนรถกระบะรถเก๋งรถยนต์ส่วนตัวเขาอยู่เขาสนิทเขาก็มาจัด ไฟแนนซ์กับ เครื่องจักรตระกูลแม็กได้เพราะว่าตัวแม็กเองนะครับมีการบริการจดเป็นจดทะเบียนเครื่องจักรให้ลูกค้านะครับ
ค่ะ
กับกองทะเบียนเครื่องจักรกลางนะครับซึ่งสามารถเอาไป ยืนยันกับ ไฟแนนซ์หรือ leasing ได้ นะครับ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตคุณบุญยัง drift ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะครับ ระหว่าง Max Multi-Purpose หรือ Max สีส้มนะครับ ความเร็วหรือความไวนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นมาตรฐานหรือรุ่น standard ของ Max เลยเนี่ย ความช้าก็จะช้ากว่านิดหน่อยนะครับต้องใช้คำว่านิดหน่อยนะครับไม่ได้หนีกันมากนะครับถ้าปริมาณตันหรือปริมาณงานที่โหลดได้หรือคีบได้เนี่ยก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับไม่ไม่เยอะนะครับ ความสูงก็ ก็ใกล้เคียงกันจากที่เคยวัดนะครับก็จะห่างกันประมาณสักห้าเซนนะครับจากรุ่น standard นะครับ การขับเคลื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น Max Multi-Purpose นะครับหรือ Max Standard นะครับ Max Locker Max Crane Loader นะครับล้อหลังนะครับ จะหมุนตามล้อหน้าเป็นสามร้อยหกสิบองศานะครับ รถ Max ดีไซน์ทั้งหมดนะครับจะไม่มี จะไม่มีพวงมาลัยนะครับใช้เป็นการบังคับ แบบ skid steer นะครับ ก็คือหยุดล้อหนึ่งหมุนล้อหนึ่งนะครับ นะครับ ถ้าคนทำงานคนเคยขับรถ รถคีบอ้อยแบบที่เป็นรถไถติดคีบนะครับแล้วมาขับรถที่เป็นรถ แม็กนะครับที่เป็นรุ่นสามล้อนะครับจะเห็น เห็นความแตกต่างก็คือหนึ่งคือไม่ต้องหมุนพวงมาลัยไม่เหนื่อยนะครับ สามารถที่จะคีบ วัตถุดิบนะครับเข้าไปที่รถบรรทุกหรือจุดที่จะเอาไปวางนะครับโดยที่ไม่ต้องตีวงเลี้ยวหรือตีมุมเลี้ยวนะครับเพราะตัวรถมันหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา นะครับ ลูกเล่นนะครับหรือฟังก์ชันการขับไม่หนีกับรุ่น standard นะครับ ในราคาเพียง เก้าแสนเก้าหมื่น นะครับท่านผู้ชมได้ แอร์นะครับ ขับสบายนะครับมีความเย็นนะครับไม่ต้องขับตากแดดตากฝนนะครับ นะครับผมว่าคุ้มค่านะครับ เป็นยังไงบ้างครับน้องน้ำเพชร เอาไปไว้สักคันไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมนะครับ เห็นไหมครับก็มาดูนะครับ โดยปกติแล้วรถของ รุ่น Multi-Purpose นะครับก็มีลูกค้าที่เอาไปใช้ในการคีบ ขยะรีไซเคิลนะครับเพื่อ เพื่อนำไปเป็นเชื้อเพลิงของโรงงานไฟฟ้านะครับก็มีหลายเจ้านะครับที่ซื้อไปนะครับแล้วก็เอาไปคีบใบอ้อยนะครับใบอ้อยที่อัด อัดแน่นจากในแปลงนะครับขึ้นรถบรรทุกนะครับตัวนี้ก็มีหลายเจ้าที่ที่นำไป ไปใช้งานประเภทอย่างนี้นะครับแล้วก็ เอาไปคีบอ้อยได้นะครับเอาไปคีบอ้อยได้ นะครับดูนะครับคนขับนะครับคุณบุญยังสายรอดนะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ อยู่กับเรามานานนะครับมีความชำนาญในการประกอบรถซ่อมรถแล้วก็ คีบ ขับได้นะครับ จะเห็นว่าความสูงไม่ไม่แตกต่างนะครับไม่แตกต่างจากรุ่น standard ที่พี่อาจจะมองที่ตัวยางที่ตัวยางอาจจะตัวเล็ก
มาทางนั้นเลย
ยางเล็กแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าฐานของตัว ตัวล้อเราจะต่ำลงมาแล้วจะยกตัวรถให้สูงขึ้นนะครับ